ອັນນີ້ປານ້ຳເຊເດ້ທຸกคนตัวนี้นะ เนาะ นี่เป็น ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່ານະທຸกคนนะ นี่มาแล้ว ถือว่าโอเคละ มาอีกทุกคนนี่เห็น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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค เจ ซี Channel เด้อ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาย่ามกับพี่น้องมาย่ามละกับเนาะ ยามกับดับ มายามกับดักหนูว่าซั่นซะเนาะอืม เมื่อวานนี้ก็ ว่าสิอัดคลิปแต่ว่าบ่ได้ถืกเลยเนาะ ประมาณ สี่ห้า ล่างก็มีแต่ อัน บางล่างก็ได้แต่หางได้แต่แขนมันเนาะได้แต่คนมัน ก็เลยบ่ได้เอาลงทุกคนมื้อนี้ก็ สิมาลุ้นต่อมื้อนี้เนาะว่ามานหรือบ่ทุกคน ถ้ามานก็สิลงให้พี่น้องได้เห็นเนาะ อืม หลังตัวนี้ก็บ่ได้ถือ มาต่อหลังตัวนี้ทุกคน บรรยากาศตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ หลังตัวนี้ก็บ่ได้ถือ ผ่านไปแล้วสองด่างเนาะ ละกับสิบเอ็ดด่างสิบเอ็ดล่าง ยังเก้าทุกคน ตัวนี้ก็ บ่ถือโอ้ย ผ่านไปแล้วสาม ผ่านไปแล้วสามนะทุกคน โอ้หนูเด้ทุกคนหนูเฮ็ดนั่น เมื่อคืนนี้โลดได้นี่ได้ บ่จังแม่นสาดหนูเนาะ แห้งเข่าบ่งามแห้งซ้ำ ตัวนี้โอ้ยบ่ถือ อย่าละ สี่ห้าแล้วเนาะยังหกทุกคน ยังหกด่างเนาะทุกคนเนาะ ผ่านไปสี่ห้าแต่ตอนนี้ยังหกด่างห้าสี่ ยังมีโอกาสมีกำลังใจกับด่างต่อไปเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเฮาสี่ ลั่นแล้วดังตัวนี้ลั่นแล้วทุกคน มาแล้วเด้อ บอนเก่า บอนเก่านะทุกคนเนาะ นี่มาแล้ว ถือว่าโอเคละ ได้แล้วเนาะ ได้แล้วตัวนึงทุกคน มาลุยต่อบัดนี้ ตัวนี้ก็บ่ถึกเนาะ หลังตัวนี้ก็บ่ลั่นเลย พอได้ปิ้งแล้วทุกคนตัวนึง เมื่อเมื่อวานนี้เนาะ ตัวนี้หันได้แต่หาง ได้แต่หางมันบนนี้ โอ้ตัวนี้นี่ มาอีกทุกคนนี่เห็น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  มานอีแล้วมานอีแล้วทุกคน ทุกคนเนาะ ถือแบบไหนเนี่ย โอ้แนวถือแนวคักทุกคนเนาะ เนี่ยมานอีแล้ว สองโตแล้วสองโตแล้ว มานสองโตแล้วเนาะ มานสองโตเด้อทุกคนแดนแดนแดนนี่ ได้แล้วเนาะ หลังจากที่เฮายาม ละกับเรียบร้อยได้หนูสองโตตอนนี้เฮาสิมา ยามตุ่มอีกเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาสิมายามตุ่มอีกเออ มาตอนนี้เฮากระโดดบนนี้ก่อนตัวนี้เป็นมุ้งอายเฮาเนาะทุกคนอื้อปุ้ม บางทีก็อัน บางทีก็บ่ได้ถืกดอกทุกคนเพราะว่า เราบ่ได้เฮ็ดซ้อมคืนเนาะ ปลามันก็บ่อยากลงปานใด ปลามันก็ลงหมดบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ บัดนี้แหละมันลงเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดคืน น้ำแห้งตัวสุดก่อนน่ะมันเอาไปเลยตัวนี้ เบื้องข้างเทิง โอ้สงสัยปลาซิวถูกแน่ๆแน่นอนปลาซิวแน่นอนเบิ่งปลาซิวลงอ่ะทุกคน เนาะ เบิ่งสิมายาม เอาละทุกคน ตอนนี้เราก็สมใจเลยเนาะ เราก็ได้ทั้งปลาดุกเนาะ ระวังเด้อปลาดุกนี่ โอ้หอยตัวบักใหญ่เลยนี่ หอยตัวบักใหญ่แล้วก็ได้ปลาดุกแล้วก็ อันนี้ปลาน้ำเสเด้อทุกคนตัวนี้นะ เนาะ นี่เป็นปลาดุกปลาหยังแน่ หอยใหญ่เนาะได้แล้วเมื่อเช้านี้ก็โอเคแล้วเมื่อวานนี้นะบ่ได้ถือเลย เนาะทุกคนเนาะได้แล้วตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเมื่อเช้านี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มีแต่ พยายามประกับได้หนูสองโตแล้วก็พยายามตุ้ม ได้ปลาแมวเนาะเขาเอิ้นว่า ปลาแมวตัวนี้ แล้วก็คลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ทุกคน บ๊ายบาย